สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับพี่คิดนะครับพี่คิด ADVTALONTRIP นะครับแน่นอนคลิปนี้นะครับพี่คิดจะมารีวิวนะครับของเจ้าจัว Fork Damage Kit นะครับแล้วก็ YSS-GTOP นะครับหลังที่ใช้กันไปแล้ว มันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้พี่คิดจะมารีวิวให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างอ่ะ เราไปดูคลิปที่พี่คิดไปลุยกันมาก่อนเลย ไป ครับสำหรับคลิปที่ผ่านมานะครับก็คือคลิปที่ผมเอารีวิวไปใช้งานจริงๆมานะครับของเจ้าตัว โฟล์กหน้านะครับก็คือ Fork Damage Kit นะครับแล้วก็ตัว G-Top ผมได้เอาตัว โช๊ค2ตัวเนี้ยที่ผมเซตมาเนาะก็ได้ไปกาญจนบุรีไปงานของพี่เปรมเรโนโคนะครับซึ่งได้ออกไปถึงด่านชายแดนท่าบ้านพุน้ำร้อนด้วยเนาะถ้าผมพูดผิดอะไรไปขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมรีวิวแบบ สดๆเลยไม่ได้มีเนื้อหาไม่ได้มีอะไรเลยมีแต่ว่าการที่ใช้งานมาจริงๆสาเหตุที่ผมเปลี่ยนนะครับเป็นตัวโฟล์กหน้าตัวนี้นะครับหลายๆคนถามว่าอยากให้รีวิวให้ด้วยเพราะอะไรหนึ่งคือผมใช้งานไอ้เจ้าโช๊คหน้าเดิมเนี่ยมาได้ประมาณสัก 15,000 โลแล้วระหว่างใช้งานไปนะครับมันมีความรู้สึกว่า ตัวโช๊คอะครับมันเขาเรียกอะไรนะมันนิ่มมันย้วยแล้วก็ ตัว เวลาเราขับไปอะครับมันจะได้แรงกระแทกมันจะได้ยินเสียงกระแทกดังตึกตึกปึ๊กปึ๊กปึ๊กผมจึงตัดสินใจนะครับ ไปเปลี่ยนเจ้าโช๊คตัวนี้เพราะว่าผมหาข้อมูลมาแล้วว่าตัวนี้มันนิ่มจริงนะครับโดยผมนะครับได้เข้าไปที่บริษัท YSS เลยคือติดต่อไปทาง YSS แล้วก็สอบถามว่าถ้าผมจะเปลี่ยนที่โรงงานได้ไหมก็เลยเป็นโรงงานที่บางปลาเขาจึงแนะนำนะครับว่าให้ผมมาลองเปลี่ยนเป็นโช๊คหน้าเจ้าตัวนี้ดูไหมซึ่งตอนที่ผมไปนะครับขอบคุณทีมงาน YSS มากนะครับที่โอ้โหก็น่าจะดูแลทุกคนลูกค้าทุกคนอย่างนี้แหละคือทั้งเซ็ตน้ำหนักทั้งอะไรให้แถมให้ผมได้ไป test นะครับขอบคุณจริงๆนะครับ หลังจากการใช้งานมาสักพักนะครับมันรู้สึกเลยว่าอย่างการลูดเนิร์ด ลูดเนินระนาดนะครับพูดผิดลูดเนินระนาดเนาะมันนิ่มขึ้นมัน smooth ขึ้นนะครับแล้วก็มันไม่มีแรงกระแทกดังปุ๊บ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 เหมือนแต่ก่อนแล้ว ซึ่ง ผมมีความรู้สึกว่าแม่งได้เลยทุกอย่างแม่งได้ feel แม่งได้นะครับเป็นอะไรที่ผมแม่งชอบมากๆเลยส่วนการขับในทางโค้งนะครับหรือว่าทางตรงนะครับเจ้าตัวโฟล์กหน้าเนี่ยก็คือขอเรียกโฟล์กหน้านะครับโฟล์กหน้าเนี่ยก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งแล้วก็ส่วนเจ้า G-Top ข้างหลังผมเนี่ยนะครับ G-Top ตัวนี้ที่ผมใส่อยู่ ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะสมมุติมี10คะแนนนะผมให้ G-Top อ่ะ8คะแนนถึง9คะแนน ส่วนตัวโฟล์กหน้าเนี่ย ผมให้10เลยใครไม่เคยลองอ่ะต้องลองผมพูดจริงๆผมไม่ได้อวยนะแต่มันดีจริงๆแต่ก็ต้องยอมรับว่าเวลาเราใช้ไปสักระยะหนึ่งครับมันก็จะ เขาเรียกอะไรนะมันสุดท้ายมันก็ต้องเซ็ตนะครับสมมุติเราใช้ไปอีก10,000 โลน้ำมันมันก็จะอาจจะกลับไปเหมือนเดิมก็ได้เราก็ต้องกลับไปเซ็ตอีกทีนึงแต่ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมว่ากลับไปเซ็ตที่ YSS ตัวโชคหน้าโอเคเลยส่วนเรื่องที่เขาบอกกันว่าตัว G-Top เนี่ยมันรั่ว ผมยังไม่เจอเพราะผมยังไม่ได้ใช้งานหนักขนาดนั้นแต่ผมก็มั่นใจในประกันของเขาที่ให้ผมมามันประกันตั้ง2 ปีทุกคนยังไงมันเกิดอะไรขึ้นเราก็ไปที่ตรงนั้นได้เนาะและแน่นอนครับคลิปเนี่ยมันไม่มีอะไรมากก็คือผมแค่มารีวิวตามการใช้งานจริงนะครับ ที่จริงอ่ะผมมีไปทริปล่าสุดมาก็คืออยุธยาแฟนผมซ้อนมาด้วยก็คือเจ้าใส่เจ้าตัวนี้มา ผมก็รู้สึกว่ามัน smooth ขึ้นนะแฟนผมถามแฟนว่านิ่มขึ้นไหมผมพาแฟนลูดทางก็คือทางอยุธยาทางขากลับทางบางบัวทอง304นะทางมันไม่ค่อยดีผมก็ลูดให้แฟนดูเลยแฟนก็บอกว่าโอเคขึ้น ซึ่ง ผมอะ ชอบแหละถ้าแฟนชอบผมก็ต้องชอบถ้ายังไงนะครับตัวราคาเนี่ยโชคหน้าเนี่ยจะอยู่ 5,909 บาท 5,900 บาทถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ส่วนตัวโชคล่างเนี่ยก็คือตัว G-Top เนี่ยจะอยู่ 14,000 หรือ 15,900 บาทนะครับหากใครสนใจหาได้ตามร้านผู้จัดจำหน่ายที่เป็นตัวแทน YSS นะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่อยากจะมารีวิวการใช้งานจริงๆให้ ผมให้แหละสำหรับโชคหน้าผมชอบมากผมให้10แต่หลังจากการใช้งานหลังจากนี้ผมไม่มั่นใจว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะใช้งานอย่างต่อเนื่องและจะมารีวิวให้อีกทีนะครับส่วนตัวโชคหลังเนี่ย ผมให้อยู่ 8-9 สำหรับตัวผมนะ ผมไม่ได้ให้10เพราะว่าผมรีวิวตามการใช้งานจริงนะครับสำหรับคลิปเนี้ยไม่มีอะไรมากนะครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่เข้ามาดูผมนั่งบ่นแล้วกันหรือว่านั่งโม้ไปแล้วกันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ ADVTALONTRIP ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ